ถึงแล้ว
เจ้าที่ไหนฮะ แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเขากำลังคุยกับทาง
เงินเราต้องรอไปติดต่อตรงนี้
โอเค เดี๋ยวไปติดต่อตรงนี้
เก็บค่าบริการ ตอนนี้ลงทะเบียนอยู่นะครับผม ตอนนี้เป็นจุดคัดกรองโควิดนะครับตอนนี้ โอเคจ่ายตังค์อ๋อ ใช่ออกมาดิ ใช้มือได้ไหม <laughs> แม่พังแล้ว
เฮ้ย ทำไมมันใช้ไม่ได้
เออ error แล้ว
เฮ้ยแม่ขอโทษ เฮ้ยเหมือนของพ่อเลยว่ะ
เออ ตรงนี้สแกนตาอุทยานได้เลยไหมเอ่ย
กี่คนครับ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
ครับผม
ร้อยสามสิบบาทครับ เด็กหนึ่งคนค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ป่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้ เออ
เป็นไงพ่อ
ร่างกายปกติดีครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในละ
ใช่ค่ะ
กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
อ่าหาที่จอดรถเล
นี่แหละ ไปติดต่อกางเต็นท์ก่อน
ย
ไปสิคะอุ้ย
นี่อ่ะน้ำแข็งน้ำแข็งเยอะแยะ
แต่ผม
เอาถ้าไม่มี
ก็อดกินอะดิ
อืมก็ก็อดไงเออเนาะนะไม่เห็นยาก
อืมใช่เพราะถ้าไม่มีก็ไม่ได้กินไงน้ำน้ำก็ไม่เย็นไง
โอ้
น้ำหนาวอยู่แล้วไง
อืมใช่
เอาไปเดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน
ใช่ คิดไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวค่อยไปกินเดี๋ยวลูก
น้องแห้งนะคะ
ครับผม
กลัว
เดี๋ยวเราต้องขับรถเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
อืม
ตรงนู้นมีนี่ด้วยนะพ่อ
เลยเลย อ่ะ
เหมือนกระดูกพวกฟอสซิลพวกอะไร
เออ
เดี๋ยวนะไปดูกับพ่อเนี่ย
ถอย ฝากโบนัส อืม นี่ครับ แต่ ก็เดินดูมาลูก อืม
โอ้มีตัวแมลงด้วยเขาทำรูปแมลงอ่ะ
อืม วันนี้ก็จะมีป้ายบอกแนะนำ
มีนกด้วยนะคะ
สถานที่
นี่
เออมีนกน่าจะมีนกเยอะแน่เลย
นกแก้ว มีกวางด้วยมีเสือด้วย
นี่มีเสือด้วยนะเนี่ย
น่ารักก็จมูกโด่งเลยอ่ะ
น่ารัก เฮ้ยน่ากระดูก
ไม่มีกบด้วย
กระดูกเอาไปทำต้มเล้ง
นี่กระดูกช้างป่า
เหรอ
อืม
อ๋อ
ทำไมมันหมึกอ่ะ
นี่โบนัสดูดิ นี่
อุ้ยปลาปลาจริงปะเนี่ย
มีงูด้วยนะ
อุ้ยปลาปลาจริงเหรอ
เออ ใช่มีงูด้วยนะ
งูจริงเหรอ
ปลา
นี่ไง
แหะ
แมลงคุ้มครองพวกอะไรอ่ะ ด้วงกว่าง
อืม ช่วงกว่าอ๋อนี่เป็นผีเสื้อ
กลัว
เออนี่ไง
เฮ้ยเฮีย
ผีเสื้อ สวยดี
กลัว
พิพิธภัณฑ์
กลัวงูอ่ะ
อ๋อเขา สตาร์ฟเอาไว้อะ
กลัวจริงไหมอ่ะ
เออ ของจริงนะค่ะ
งูจริง
เข้ามาดองเหล้าไว้เฮ้ยไม่ใช่
อืมไม่ใช่
แล้วนี่ไง
<laughs>
ถ้ามีตะขาบเราได้เลยนะ
ไม่กลัว
ป่ะเราไปหาที่กางเต็นท์กันก่อนดีกว่า
มันไม่นี่แล้วจะเที่ยงแล้วค่ะลูกปะ
เข้าไปข้างในอีกอะใช่ป่ะ
อืมขับเข้าไปข้างในตรงไหนวะ
นี่เราก็ได้แล้ว
นี่
ใช่ค่ะ
ซ้ายใช่ไหม
ซ้ายมือนี้
จ่าแต่แตน
อ๋อ
ไปเลยเลือกได้เลยมีสี่โซนนะคะทุกโซนมีห้องน้ำทุกโซนเลย
อุทยาน อ๋อ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะไป
ครับผม
ค่ะพ่อ
ซื้อของกันก่อนดีกว่า
เออไป
เติมเสบียงก่อนของหมดแล้ว
เออเออ เอารถไปจอดบนไปจอดไหมล่ะหน้าร้านเลยไหมล่ะต้องถือไกล
จ้ะแม่ไปติดต่อแล้วกันเดี๋ยวพ่อขับรถไป
เออไปไป
อย่าให้ได้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพ่อค่อยขับรถไปเอา ไปก่อน
ไปวันนั้นมา
เอาตังค์
เออว่ะ
ถามเขาดูว่ากี่บาทก่อน ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยแหละ กินไหมล่ะไอติมอ่ะ นี่ก็จะมีร้านอาหารให้นะครับผมร้านใหญ่เดียว
ไม่อยากกินอ่ะอยากกินไอติมอ่ะ
เดี๋ยวดิ โอ้ยร้านใหญ่เหมือนกัน
น้ำแข็งขายยังไงคะ น้ำแข็งถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ไหนถุงอยู่ไหนเอ่ย
ถุงขนาดไหนไม่
เอามาอยู่ครับ อ๋อ ครับผมจะเอามาให้ สุดยอดเลยอ่ะ
ดูสิ
ทำไมเราไม่เคยมา
เพราะเราไม่รู้ไง
พื้นที่กางเต็นท์เขามีให้กางเยอะมากอ่ะเพื่อน
เออ เลือกแบบได้ตามใจชอบเลยดูดิ
เขาบอกว่ามีทั้งหมดสี่โซน
ใช่
โซนเขามีห้องน้ำทุกโซนห้องน้ำเขาดีด้วยนะ
อืมดูดิห้องน้ำเขา
เรื่องห้องน้ำโอเคนะ
กระจกด้วยนะคะ
อืม
อืมเดี๋ยวเราไปหาร่มๆหน่อยแล้วกัน
อืมดูดิ แล้วไม่แออัดด้วยนะหนูดิ
อืม
เนี่ยเหมาะเลยช่วงโควิดเนี่ยเนาะ
นี่เรามาวันที่ยี่สิบแปด
ดูดิ
ธันวาคมก็ปีใหม่แล้วนะ แต่เพื่อนๆยังไม่ค่อยหยุดกันเท่าไหร่
โอ้แต่ถ้าหยุดก็รองรับได้เยอะมากอ่ะดูดิ
เออ
ไม่ต้องกลัวเลยเว้นระยะห่างได้ปลอดภัยมากเนี่ยได้ดูบางคนดิเขาแบบ อยู่แบบสันโดษมากเลยนะแบบเข้าไปในป่าเลย อืม
ผมพูดไปเลย อืม
พอเรามาจากตรงนู้นนะ
อืม
อันนี้ก็ไปได้สองฝั่งดู มีเวลาเลือกเยอะ นี่ตอนนี้กี่โมงจะเที่ยงแล้ว
ไอติมก็มีนะคะที่เนี่ย
อืมแต่ดูสิเขาก็มีเนี่ยดูดิ
ไม่แต่ว่าไม่มีเพื่อนๆเลยค่ะมีแต่น้อยนิดเดียวเองเนาะ
ไปไหนอะคะพ่อ
อืม อืมครับ
ไปจากตรงนี้
ได้หมดถ้าสดชื่น
ใช่
มันมีที่เลือกให้เยอะจนไม่รู้จะกางตรงไหนเลยอ่ะ
ใช่
อืม ตรงไหนตรงไหนก็ได้
เพราะว่าตรงไหนก็สวย
อืม ดูดิ
สวยหมดเลยอ่ะ
โอ้มันเป็นแบบ
แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะ
ไปนั่ง
บ้านของเรา
ดูดิ เลือกเอาเลยค่ะ
ได้
เออแล้วก็แบบใกล้พื้นที่กางเต็นท์มากเลยไม่ต้องแออัดปลอดภัยเนี่ยตรงนี้พ่อแม่ชอบตรงนี้ ร่มสุด
อุ้ยได้ยินด้วยค่ะคน
โอ้ตรงนู้น สวยเลย
ขายด้วย มีงูด้วยนะ
เฮ้ย
เห็นเห็นเขา เห็นเขาขายเรื่องที่อยู่อะค่ะ
อืม
อืม ตรงนี้ดีกว่า
ไม่เหนียว
อืมเดี๋ยว
อืม
อืม
ที่เราไม่ไปขึ้นมาไปดู โอ้
อืม
ร่ม นี่เราที่กางเต็นท์เราถ่ายให้ดูนะ ขอกางเต็นท์ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว
อาปิดกระจก
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เรากางเต็นท์อยู่นะคะ ก็กางใกล้ๆกับ ไม่ไกลจากต้นไม้จะได้มีร่มเงา แล้วก็พื้นที่ที่เรากางก็จะไม่ไกลจากห้องน้ำด้วย ก็มี พี่ๆเพื่อนๆมากางเต็นท์ใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะร่มๆ แดดไม่แรงมากเนาะ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า อ่าจากจุดที่เรากางเต็นท์เดี๋ยวจะไป ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไปดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปเลย นี่แหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตรงนี้จะเป็นป้ายบอกว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวบอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ใกล้จะถึง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้ว โอ้
ดูโบนัสสิ สงสัยจะล้า เดินตลอดเส้นทาง ตรงนี้จะมีป้ายบอกลานกางเต็นท์ คือให้เราเข้าไปข้างในนะคะ นี่ แล้วก็อุณหภูมิของเมื่อวานนี้ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ต่ำสุด สิบสี่ องศา จะมีพิธีกรตัวน้อย คอยบอก <laughs> ตัววุ่นเลย <coughs> ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็ไปติดต่อ ที่นี่ได้ เด็กน้อย จะดื้อนิดนึง <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง ส่วนตรงนี้จะเป็นทางที่จะไปเดินศึกษาธรรมชาตินะคะ เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ข้างบนก็จะมีเวลาแล้วก็อุณหภูมิบอกว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ละ ดูเด็กน้อยไม่เคยเกรงกลัว ไม่รู้จะรีบไปไหน <laughs> เจอ เจอทางมืดๆ <laughs> ก็ต้องหยุดชะงักก่อนเพราะกลัว นี่ก็จะมีป้ายบอกก่อนเข้าอ่ะ นี่ระวังช้างป่า ระวังเจอทาก มีแผนที่ทางเดินศึกษาธรรมชาติ เส้นทางเดินป่าจะมีแผนที่บอก นี่ แล้วก็จะมีเส้นทางบอกว่าเราจะไปศึกษาธรรมชาติ หนึ่งกิโลเมตร เส้นทางจำปีศรีเมืองไทย สามกิโลเมตร ชมวิวรอบเล็ก สี่จุดห้า กิโลเมตร ชมวิวรอบใหญ่ ห้าจุดแปด กิโลเมตร ก็จะมีบอก นะคะ มีป้ายบอก ก็จะเป็นลักษณะป่าแบบเนี้ย <laughs> โบนัสเห็นแม่มาแล้วถึงได้ตามมาได้ ไม่งั้นก็จะกลัวนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแผนที่เส้นทางเดินป่า ก็ใครจะมาเดินป่าก็น่าจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ให้เขานำทางมา ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะ สำหรับคนที่จะเดินป่า แต่เราใจไม่ถึงพอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูกันต่อดีกว่าว่าข้างบน เป็นยังไง พ่อเพิ่งเดินกลับมา <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อย วิ่งไม่หยุด จะมีป้ายบอก จะมีเวลาบอกนะคะว่าเปิดเวลากี่โมง เปิดแปดโมง ปิดเวลา สิบหกนาฬิกา สำหรับการเดินป่า ก็ใครจะมาก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันเนาะ ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ดอกไม้ ดอกเล็กๆน้อยๆก็สวยอยู่นะ อุดมสมบูรณ์ดี มีป้ายบอก มีคำเตือนบอกว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัว น้ำหนักตัวมาก เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจก็ไม่ควรเดินป่า อันนี้ก็จะมีเบอร์ที่ทำการอุทยานนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็ติดต่อกันได้แล้วกันเนาะ ตามเบอร์นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่า ว่าที่นี่ห้องน้ำตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สะอาดมากๆ กว้างมาก เขาจะให้เปลี่ยนรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปห้องน้ำนะคะ ก็โอเคนะ สะอาดแยกชายหญิง สะอาดมาก ดูสิ พื้นที่ แล้วก็จะมีจุดเช็คอินตรงนี้ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตรงนี้ ใครมาก็ต้องไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ โอเค
ตอนนี้เรามากินข้าวกันนะคะทุกคน ก็มีขนมอร่อยๆมาด้วย
ทำไมมืดจัง ครับสวัสดีครับตอนนี้ มื้อเย็นละ
จะไม่ค่อยมองอะไร จะไม่ค่อยมองอะไรเห็นหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็มีอาหาร
เฮ้ย อืม
ก็หยิบกินได้เลย ก็หยิบกินได้เลย
จ้า ตอนนี้อากาศ
หนาวมาก
กินวาซาบิ
ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่อยากไม่อยากกินวาซาบิค่ะทุกคน
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับผม
พ่อตองเมื่อกี้โบนัสเห็นพี่เขาบอกว่ากลางคืนที่หกองศา
อืม ใช่ กลางคืนของเมื่อวานนี้นะ
เมื่อวานนี่สิบสี่
สิบหกไม่เหรอ
สิบสี
สิบ่สี่ อ่า
เห็นพี่เขาบอกอยู่อ่ะวันวันนั้นสิบสี่ไม่ใช่วันนั้นสิบหก
สิบสี่ก็ ถ้าสิบสี่ก็หนาวกว่าภูหินร่องกล้าเมื่อวานนี้อีกเลย
อืม
ก็เขาบอก
เพราะว่าภูหินร่องกล้ามันสิบหก
คนที่เขามานอน คนคนที่เขานอน ที่เขาเพิ่งกลับไป
อืมเหรอ
อืมเขาบอกเมื่อคืนสิบสี่องศา
อืมค่ะ
ผมชอบที่นี่มากเลย มันมีให้กางหลายโซนมากเลยอะ
จะจะสี่โซนแน่
เข้ามา เออ
แม่แออัดด้วย
แล้วแต่ละโซนพื้นที่เขาโอ้โห
แบบว่างมากแล้วก็ไม่มีคนด้วยนะคะทุกคน
เออ แล้วก็ลองดูเนี่ย เต็นท์กลางตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็รถก็จอดตรงข้างๆตรงนี้เลยอะ แบบไม่ต้องขนของไกลเลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วทิ้งระยะห่างแล้วไม่รู้กี่เมตร
ชอบมากเลย แล้วห้องน้ำเขาก็จะมีเยอะมาก
แบบ
อยู่ตรงนู้น
ไกลมากค่ะแบบเดินไปถนนแค่เดียวก็ถึงแล้วอ่ะ
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปรีวิวห้องน้ำแต่ละจุดเลยว่า
มาถ่ายอีก ใช่ว่ามันจะเป็นไง
มันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็มันสะอาดแค่ไหน แล้วก็มันเป็นยังไง
สะอาดมากเลยนะ
ใช่
เจ้าหน้าที่เขาดูแลตลอดนะ
ใช
อืม
่
สำหรับใครชอบผีเสื้อมีเยอะมากเลยที่เนี่ย
มีนกอะไรก็ไม่รู้สวยๆทั้งนั้นเลย
แล้วก็มีนกด้วย ก็มีเส้นทางเดินป่าด้วยนะ
ใช่
เออ
แล้วก็มีใช่ไหมที่เขาบอกว่ามันจะดูดเลือดอ่ะ
ค่ะค่ะแม่ไม่กล้าไปหรอกแม่กลัว
ห้าห้า
โอเค เดี๋ยวเรากินอะไรก่อนเนาะ
มีช้างด้วย
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เช้าแล้ว แม่ยายยังไม่ตื่นเลยอะ <laughs> ดูนอน โอ้โบนัสตื่นยังคะเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ
โอ้ย
วันนัดบอกแม่ยาว่าวันปวดฉี่แต่แม่ยาบอกว่าให้ไปบอกพ่อ
มาเหรอ โห หนาวสุดๆเลย หนาว หนาวสะใจมากเลยอะ
ขนาดมือหนูยัง
ตอนนี้อุณหภูมิในเต็นท์อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม นะครับ แต่ข้างนอกเต็นท์นี่โห หนาวกว่านี้อ่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ สิบสี่จุดสาม หนาว เมื่อคืนนี้ไปนอนที่ภูหินร่องกล้ายังไม่หนาวเท่านี้เลย
แต่แต่อันนี้หนาวกว่าปูหินลงก้าอีกค่ะทุกคน
ใช่ มันหนาวกว่าอีก โอ้โห น้ำค้างเพียบเลย เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปข้างนอกให้ดู
โอเค ไปด้วย
นี่วันนั้นไปเอาอันนั้นมาให้พ่อดิ ตัววัดอุณหภูมิเมื่อกี้
กี่องศา
ยัง มันยังวัดไม่ได้หรอกครับ นี่มาดู โอ้โห ดูน้ำค้างดิ เห็นไหม
เพียบเลย
น้ำค้างไหลมาเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห น้ำค้างแรงมากอะ ความชื้น เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
แบบหนาวมากอ่ะ ตอนนี้ไม่อยากจะถอดเสื้อนี้เลยอ่ะ จับอะไรก็หนาวอ่ะ ก็ยังหนาว
ถือว่า ถือว่าคิดไม่ผิดเลยครับที่มาที่นี่ สะใจจริงๆเลย
พ่อแล้วถ้าเราซื้อรถแบบนี้เราก็คงจะบอกเราเนอะ แบบเลยอ่ะ
แล้วพ่อรู้สึกว่าจะมีคนฉี่รถที่นอนด้วยนะเมื่อคืนนะ ใช่ปะ
หมาหมาจิกรถที่นอนหนูอ่ะ
เหรอ
หมาที่ไหนก็ไม่รู้
หมา หมาหรือคนคะ ก็โอเค มา วันนี้มาแนะนำเมนูครับ เมนูที่สำหรับ ชาวกางเต็นท์ควรจะลองเลย นี่
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
สปาเกตตี้ผัดขี้เมา เดี๋ยวตอนเย็นจะเป็นขี้เมาผัดนะ ดูดูดิ อร่อยไม่อร่อยดูดิ โอ้โห
นี่ผัดซอส
ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้ว อากาศ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้
สบายแล้วล่ะ
เออ กำลังดีเลยอ่ะ นี่ก็เพื่อนๆทยอยกลับไปหมดแล้ว
ไม่ได้เลย
อืม
จะไปเตียงฟังโพนี่ค่ะ
อืม
วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ
หนู
เช้านี้
หนูเห็นมาแล้ว
โอ้โหน้ำค้างมันแรงมากเลยอ่ะ
เพราะตอนหนูเห็นนก
จ้าจ้ะ
ตัวเมื่อกี้แล้วอยู่ที่ห้องน้ำ
อืม อ๋อเหรอ
ไม่อยากไม่อยากจะไปถ่ายแต่มันถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันวิ่งเร็วมาก
นี่ดูรถดิ น้ำค้างเต็มเลยอ่ะ ยอดโคตรหนาว
เดี๋ยวเราจะไปบ้านยายกันแล้วนะคะ
อืม เรายังไม่ได้กลับบ้านมาห้าวันแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อ สู้ๆ